สวัสดีครับ สวัสดีสุผู้สุคนครับผม หาแนวกินครับ ตอนเช้าอากาศครึ้มๆ ครับ เห็นบ่ครับ อากาศคือฝนสิตกนี่ครับผม หาแนวกินชมสวนนะครับเนาะ ชมสวนไปนำครับผม กะหล่ำ พี่น้องบ่สะออนนะบ่กะหล่ำนี่นะ ห่อหมดแล้วครับ ห่อหมดแล้ว แจกผู้นั้นแจกผู้นี้ เจ้าของกิน แจกญาติพี่น้องไปนำ แบ่งๆ กันกินครับ ของมันบ่อึด ถ้าเฮาขยันปลูก ก็มีกินครับ ผักหมี่สี่ใบ เบิดครับ แต่แนวกิน ขอแต่ให้เฮาขยันเนาะครับเนาะ ผักสะลงสลัด อย่างละนิดอย่างละน้อย ป๊าด พี่น้องเอ้ย บ่สะออนแน่บ่ พุ้นน่ะ โพดแล้ว โพดแล้ว โอ้โห แหนงเต็มเลยครับ โพดโพ หมากโม หมากแตง ป๊าด มื้อนี้ต้องจัดละครับ แกงหน่อไม้ครับผม เก็บก่อน เก็บก่อนพี่น้อง โอ้ย ตาย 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 พิลึก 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 โพดนะ ครับ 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 พุ้นนะ พี่น้องเอ้ย สะออนนะบ่ แต่แหนงใหญ่ๆ แหนงน้อยๆ เอาไว้ซะก่อน เอาไว้เฮ็ดมื้อหน้า หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย ตาสะออน มีแต่แหนงงามๆ โอ้ เดี๋ยวพี่น้อง โคตรอ่อนเด้ โอ้ย <laughs> คักคัก นี่แหละครับ เอาแค่นี้ละ กินผู้เดียว อันนี้เอาไว้นำ เอาไว้เฮ็ดมื้อใหม่ ไปพี่น้องไป เก็บใบยานาง มีแล้วครับกับข้าวเช้า เก็บใบยานาง นี่ครับ พอแล้วครับ ใบยานางก็ปลูกเอาครับ ปลูกไว้ ผักหมี่สีใบเฮาก็ปลูกเอา เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ เฮ็ดแนวกินก่อนครับผม